คอยจับตาดูทุกวินาทีนะคะ บางทีอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็แล้วแต่ <laughs> บางทีอาจจะดูแปลกๆขึ้น
หรืออาจจะสวยขึ้นหรือเปล่านะ
ไปต่อที่น้องโมเน่เลยค่ะ
ต่อไปต่อไปโมเน่ค่ะ ต่อไปโมเน่
อ่ะนับนับนับ
หนึ่งสองสาม
เอ็นดูน้อง
น่ารัก
เอ็นดูน้องไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เวลานี้ข้างล่างนี้เลยมีงานอะไร
งานอะไรคะ
ไม่รู้เลยไม่รู้เลยค่ะพี่ป๊อปหนูว่าหนูไม่รู้นะพี่ป๊อป
จริงเหรอ
งานอะไรคะทุกคน
ค่ะก็คืองานจับมือนั่นเอง
อ๋อ
เป็น
เราเราสามารถไปจับได้ไหมอ่ะ
วิ่งลงไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ตอนนี้เลยได้ไหม
เรา
ค่ะเป็น mini handshake event นั่นเองค่ะ
ไม่ได้นะคะ
ก็มีใครเคยไปงานจับมือบ้างไหมคะ
ยังไม่เคยเลย
นี่ค่ะ
ยกมือค่ะยกมือ
เขาฟังเคย
หมายถึงรอบไม่เคยเลย
มันเป็นยังไงคะ
ที่ผ่านมาเคยไปไหมคะ
เคยไปค่ะ
ไปจับมือใคร
ไปอีกคะมีใครเคยไปอีกคะ
เคยไปจับมือพี่จูเน่แล้วก็พี่วีค่ะ
บอกแล้วอากาศ
ไปไหนคะไปไหนคะ
ไปคนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
หนูไม่เคยไปค่ะ
หนูก็อยากไปเหมือนกัน
ค่ะโอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวงานจับมือเราค่อยมาพูดคุยกัน ตอนนี้เรามาพูดคุยกันดีกว่าว่าเอ่อเรารู้สึกไงบ้างที่ BNK48 เซนไป Third Generation ของพวกเรากำลังจะฉายแล้วรู้สึกไงกันบ้างคะ
รู้สึก
ตื่นเต้น
ว้าวมากค่ะ
ตื่นเต้นกับทุกๆคนตอนนี้
ตอนนั้นทำอะไรลงไปบ้างนะ
เขินนะ เอาจริง
ๆ ก็ไม่รู้ทำอะไรบ้าง พอจำได้จำไม่ได้บ้างแล้ว
ทำอะไร
รอดูนะคะ
แต่แต่พี่จำพีคได้นะ
เฮ้ย
ๆยังได้
เขินเขินอ่ะ
เอา
เอาจริง ๆก็ มันก็ปังอยู่นะ รุ่นเราอะ
ปังอยู่เราปังอยู่
ปังไหน
ปังปีหน้า
ปังหลายๆ
เพราะว่าตอนถ่ายนี่ก็คือแบบหลังจากเรียนคลาสแต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็ถ่ายตอนฉากที่ทุกคนได้เห็นเลยนะคะ ก็จะแบบเอ้ยหน้าจัดเต็มกันหน่อย ทุกคนก็จะแบบ
แล้วก็คือไม่มีเตรียมเลย ไม่มีเตรียมเลยว่าจะถ่าย
เขาไม่บอกด้วยว่าอันเนี้ย
เออใช่เขาไม่บอกว่าจะใช้
หนูก็คือไม่ได้สระค่ะ
ไม่คือทุกคนอ่ะ ชุดก็คือเป็นชุดแบบ
ชุดซ้อม
ธรรมดาอย่างที่ทุกคนเห็นนะเนาะแต่ว่ามีหนึ่งคนคนนี้นะคะ ที่แต่งตัวแบบเต็มมากอยู่ๆก็แบบ
คาดผม
อะไรสถิตก็ไม่รู้อะ
หนูว่าหนูก็แต่งตัวธรรมดานะคะ แบบนั้นธรรมดามากหนูใส่ชุดนอนด้วยซ้ำอันนั้นแบบ
โอ้โหชุดนอนคุณคุณน้องเป็นอย่างนั้นเหรอคะชุดนอนคุณน้องนี่เต็มเหมือนกันนะคะ
คุณพี่ก็เห็นอยู่ทุกวันไม่ใช่เหรอคะ
เห็นจนชินแล้วค่ะ โอเคค่ะ ในที่นี้มีใครได้ดู teaser กันหมดแล้วใช่ไหมคะ
ดูเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนดูตั้งแต่สี่นาทีนะก่อนหน้านี้นะคะ
ร้องกรี๊ดเลยจริง
ร้องกรี๊ดเพราะอะไร
แล้วทุกคนดูกันหรือยังอะคะ
สวยสวยสวย
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าถ้าใครยังทางบ้านถ้าใครยังไม่ได้ดูนะคะ มาดูพร้อมกับพวกเราในตอนนี้ได้เลยค่ะ
ปัน บี ทรี ค่ะ เจนนี่ทีม บี ทรี ค่ะ ชาวา เอ็น ไฟว์ ค่ะปูเป้ เอ็น ไฟว์ ค่ะเชปรางกับตันวง BNK48 ค่ะ
ชุดนอนชุดนอน
มันมาเด้อ สวยไม่ไหวแล้ว
จิกเบาๆจิกเบา
ปังไม่ไหวแล้วค่ะ ปังมาก
ๆน้องน้อยอันแน่
น่ารักมากโอ้
โอ้โห บี เอ็น เค แต่เออ
เรามาทำหน้ากันแบบใน teaser หน่อยไหมคะ
อ่ะเริ่มจากทางนู้นเลยค่ะ
โยนมากๆเลยทีเดียวเชียว
เราจะมาทำหน้าแบบใน teaser กันนะคะ ซึ่งหน้าหนูดุมากเลยนะคะ
หน้าหนูคือดุมากเหมือนแบบ
ทุกคนจำหน้าตัวเองได้ใช่ไหมคะ
พ
ทุกคนจำหน้าตัวเองใน teaser ได้ใช่ไหมคะ
ได้หนูจำได้
ได้แน่นอนค่ะว่าดูวน
มองมองกล้องไหนเอ่ย
หลายรอบแล้ว
มองกล้องไหนคะ
อ่า
โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ทุกคนค่ะ
เจ้าเข็ม
ค่ะ เจ้าเข็มเลยค่ะ
เจ้าเข็มเริ่มก่อนเลยค่ะ
นับหน่อยค่ะทุกคน
โอเคได้ค่ะ
กล้องขวาค่ะกล้องขวา
สองสามเฮ้ย
โมเน่ค่ะต่อไปโมเน่
อ่ะนับนับนับ
หนึ่งสองสาม
เอ็นดูน้อง
น่ารัก
เอ็นดูน้องไม่ไหวแล้ว
คนต่อไปค่ะ
มองกล้องขวานะคะ
จำไม่ได้แล้วว่าหนูทำยังไง
เอาให้ใกล้เคียงก็ได้ค่ะ ใกล้เคียงก็ได้หนึ่งสองสามเออ
สวย สวย
สวยที่สุด
ต่อ
สวยที่สุด
ไป
คุณพี่จำท่าของตัวเองไม่ได้แล้วอะค่ะ
ทรงผมใหม่เลย
ยิ้มกว้างยิ้มกว้างสวย
One
two three
ซอกประสาน
สุดยอดพยายามที่สุดแล้วค่ะ
พระอาทิตย์ยิ้ม
เชิญเลยค่ะคุณพี่ป๊อป
เออคุณพี่นะคะ ก็คือดุมากนะคะอ่ะ
หนึ่งสองสามสุดสุดๆ
ปังหัวใจกันเลยทีเดียวนะคะ
กลัวแล้วหนู
หนูค่ะ
ไม่มีอะไรมากค่ะ
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
ตายไปเลย
นางงามมาก
คนนี้มา
อย่าลืมเสยผมนะครับคนนี้
แบบเท่
เสยผมนะคะน้อง
ๆอันหนึ่ง
สองสาม
เหมือนเหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
เหมือนแม่
เป๊ะที่สุด
พี่
อ่ะค่ะค่ะ
โอเค
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เออเกาหลีเกาหลี
คาดหวัง
สองสาม
สวยมากนะคะน้องแมว
นิดนึงอะเนาะ
จากพื้นสู่อวกาศ
เอาคนสุดท้ายแล้วนะ
ขอปังปังคาดหวัง
สุดท้ายแล้วนะคะ
ต้องดีที่สุดแล้วนะ
คาดหวัง
เอาแล้วเอามาแล้วมาแล้ว
โอเคนะ
ถ้าไม่ดีทำไม
feeling เขามาตั้งแต่ข้างหลังแล้วอะ
โอเคค่ะ พร้อมยังคะ
ทำไงให้ผมสวย
หนึ่งสองสาม
เอามา
อะไรกัน
ไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
ข้างบนบ้าง
อ่ะเริ่มจากข้างบนดีกว่าข้างบนดีกว่า
ตายแล้วยังคิดไม่ได้เลยอ่ะ
อ้าว
ให้ให้โอกาสคุณพี่เอิร์ธคิดใหม่อีกทีนะคะอ่ะไปเลยค่ะ
ต้องท่าไหน
ทำหน้าใหม่
ทำท่าไหนคะ
อยากทำท่าไหนสดใสน่ารักไหมหรือว่ายังไง
แบบถ้าอยากเปลี่ยนอันเมื่อกี้อยากเปลี่ยนเป็นท่าไหนสะบัดผมไหมเสยขึ้นไหมอะไรใด
อ๋อเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะคุณพี่
ๆโอเคค่ะพร้อมไหมคะ
หนึ่งสองสาม
จะของไปหนึ่ง
ขอโทษค่ะไม่ได้ตั้ง
จะแซ่บอะไรปานนั้น
ไม่ได้ตั้งใจ
นางงามมากสวย
สวยไปอีกแบบ
เหน็บหูเบาๆเหน็บหูเบาๆมาค่ะคุณพี่เอิร์ธ
อ่ะมาค่ะ
เมื่อกี้ก็ฟาดฟาดไปแล้วอะเนาะก็ต้องน่ารักน่ารัก
แบบกลุ่มบ้าง
แบบแบบ
แบ๊ว
เดส
ห
หนึ่งสองสาม
เหมือนนี่เป็นอะไรคะนี่เป็นอะไรเงียบเงียบเหมือนมีเลย
พี่น้องพี่น้องกัน
พี่น้อง
อ่ามามาค่ะน้องพีค่ะ
ดิฉันใช่ไหมคะ
มาแนวไหนคะมาแนวไหน
เลย
คิดอยู่
อืม
แนวตกคนละกัน
มีแนวนี้ด้วย
แค่นั่ง
มีแนวนี้
นิ่งๆหนูก็ตกพี่แล้วค่ะ
เอาแล้วเอาแล้วโอเคค่ะหนึ่งสองสามขอรับหัวใจนั้นไหวได้ไหมคะ
อะไรนะเมื่อกี้จำไม่ได้แล้ว
ฉันส่งวิ่งเหรอคะ
ขายของขายของเก่ง
ไปต่อที่น้องมีนเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
อยากจะบอกนะคะว่าคนนี้เขาฝึกวิงนานมาก
ใช่
กว่าเขาจะทำได้ขนาดนี้
ใช่ไหมคะปวดเร็ว
อวด
ขออีกทีนึงวิ่งนานๆวิ่งนาน
ขออีก
วิ่งสามวิ่งสามครั้ง
วิ่งสาม
แย่แล้วล่ะทีนี้
แย่แล้ว
ซ้อมมาแค่ครั้งเดียว
ขอขอขอสลับข้างได้ไหม
ขอสลับข้างค่ะซ้ายขวาซ้ายมา
ๆหนึ่งทดสอบ skill ค่ะหนึ่งสองสาม
มีกระตุกด้วย
เออนิดนึง
ได้อยู่ได้อยู่
Killing shot ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
สุดยอดจริงๆนะ
ใช่ค่ะ
สมกับที่ซ้อมมา
ฟังเลยดีกว่า
ค่ะน้องเขาฟังบอกว่าน้องเขาฟังอยากลองบ้าง
ลองอะไรคะ
ลองวิ่งสามครั้ง
วิ่งสามครั้งค่ะ
จัดไปค่ะ
มาค่ะ
หนึ่งสองสาม
อันนี้ล้อมีนอันนี้ล้อมีนหรือเปล่าคะอันนี้แกล้งมีน
แกล้งมีนให้โอกาสเอาใหม่
ให้โอกาส
สวยๆ
ครั้งเดียวก็ได้
โอเค ขออีกครั้ง
โอเคค่ะอ่าหนึ่งสองสามอ่า
ใจบางหมดแล้ว
วิ่งครั้งเดียวก็ยังใจบางได้นะคะ
เอาล่ะดิฉันล่ะ
เอาละค่ะคุณพี่คนโตค่ะ
คิดไม่ออก
อย่าบอกเขาสิเขารู้หมด
วิ่งเหรอ
เอาเปลี่ยนบ้างไหม
ซ้ายขวาพร้อมกันแล้วก็ขวาซ้าย
ถามก่อนพี่ป๊อปจำได้หรือเปล่าเมื่อกี้
บริหารสมองหรือเปล่า
ไปแต่ว่าแต่ว่าในใน teaser รู้สึกว่าดุไปนิดนึงอยากจะแบบน่ารักบ้าง
จัดไปค่ะ
สไตล์พี่ป๊อปเปอร์นะคะ
อันหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
คนนี้อายุสิบสองค่ะอายุสิบสอง
ไม่แผ่
อายุสิบสองนะคะ
เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน
อ่าเพื่อนโมเน่
เป็นเพื่อนโมเน่
เออ
เพื่อนป๊อป
ไม่เป็นแม่แล้วนะคะ
ไม่เป็นแม่แล้วค่ะโอเคค่ะต่อมาที่ดิฉันเลยก็คือ ตอนนั้นก็คือแบบยิ้มสดใสนิดนึง ยิ้มกว้างตอนนี้ขอแบบหน้านิ่งๆบ้าง จะเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะ
ดุดันดุดัน
อ่ะหนึ่ง
ดึง feel แบบ
สอง
อ่ะดึงแฟงดึงแบบ
สาม
เท่ๆเก๋ๆนะคะ
วันนี้มาสายเท่นะคะ
อ่าเรียบเรียบง่ายเรียบง่าย
โอเคค่ะ ไปตอนที่น้องเปียเลยค่ะ
ก็เห็นทุกคนทำแบบว่า fierce fierce แล้วมันดูหล่อดีก็จะลองทำบ้าง
อ๋อมาสาย fierce มาก
อยากเป็นแบบพี่ก็ไม่บอก
อยากจะ หล่อนะคะ
ดึง feel ดึง feel ก่อนดึง feel ก่อน
มามา
ดึง feel ก่อนนะคะ
อันหนึ่
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
เฮ้ย
อ่ะโมเน่โมเน่
อ่ะน้องน้อยของเราเป็นยังไงบ้างคะ จะทำโอ๊ย
น้องๆของเราอยากจะอยากจะขรึมบ้างไหมคะ
หนูอยากทำวิงบ้างแต่ว่าไม่ใช่แค่สามครั้ง
โอ้
เป็นเท่าไหร่คะ
สิบครั้งไปเลย
หก
มาเลยมาเลยสิบครั้งสิบครั้ง
รอดูกันนะคะ
วิ่งสามวิ่งสิบครั้งวิ่งสิบครั้ง
สิบครั้ง
สิบครั้ง
อ่ะหนึ่
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เอาเดี๋ยวก็ทีอันนี้ลืมตาไม่ขึ้นเลย
น้องโมเน่วิ่งแล้วใช่ไหม
วิ่งหรือแสบตา
คิดได้เนาะ
ตาเยอะไปไหน
คิดได้เนาะ
อ้าววิงวิงของน้องก็เป็นวิงที่ตกคนได้หลายคนเหมือนกันนะคะก็
แบบวิงวิง
ใช่ต่อไปที่
งานหนักที่ดิฉันละ
คุณเลยค่ะ
คนสุดท้ายนะคะ
สุดท้ายนะคะคาดหวังเหมือนกันนะคะ
ดูกดดัน
คนสุดท้ายคาดหวัง
อ่ะก็
แนวไหนคะอยากได้แนวไหน
ใน teaser มันดูแบบอ้ายิ้มแฉ่งนี้หนูอยากลองแบบว่าดุดุถึงจะไม่ดุ
ดุดุ
แต่ก็จะดุ
ขอแบบ
จะดูทุกคน
fierce ได้ไหม
มา
ลองดูลองดู
อ่ะลองดู
กล้องขวาค่ะ
มาเลย
มา one two three
เออแถวนี้
ไม่ดู
มีคนตายใช่ไหมคะตอน
คือคือทุกคนวิงแล้วเราก็อยากวิงบ้างอ่ะ
อ่ะวิงค่ะ
เอา เอา
เอาวนกลับมา
จัด เดี๋ยวเราจะแบบขวาซ้ายสองครั้ง เอ้ย ขวาซ้ายสองข้างแล้วก็ซ้ายขวา
อันอันนี้จำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขวาซ้าย
ลองลองวิ่งก่อนลองวิ่ง
อ่ะลองดูลองดู หนึ่งสองสามถือว่าเป็น challenge ใหม่แล้วให้ทุกคนทำแล้ว
เป็น
แต่ว่าเก่งตัวมากเลยเมื่อกี้
อย่าลืมไปฟังเนาะ
อย่าลืมไปฟังนะคะ
ขายของนะคะวิงวิงค่ะวิง
วิ่งสาม
สามครั้ง
center เราน่ารักมาก
พี่จ๋า
ใช่ค่ะ
วิ่งวันละครั้งชีวิตแจ่มใสค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าวิ่งสามครั้งนะคะ
ชีวิตจะสดใสมาก
ใช่
กว่าเดิม
แต่ถ้าวิ่งสามครั้งนี่เป็นเพลง
แต่ถ้าเกิดซ้ำกัน